ลุงพีกับเดอะซิม ลุงพีกับเดอะซิมดูแล้วอย่าลืมกดไลค์แม่หนูเจอปลาหมึก หนูเจอปลาหมึกใต้เตียงทำไงเด็กฝันร้ายมันมีปีศาจอยู่ใต้เตียงโซอี้ได้เจออะไรแปลกๆใต้เตียงด้วยละ นี่ขี้ชิวเลยพี่พี่มึงเจอปีศาจมึงชิว ผมผมชอบเลแลนด์ผมชอบลูกชายผมอะเดินไปปลุกแม่ว่ะอ่ะผมให้ตัวละครไปปลุกแม่ อ่าเดินไปแล้วอ่ะ อาจอเจ อาจอเจอาจอ หัวหัวล้มฟาดพื้นขมำนะจบ อาจอ อาเจ ทีละขั้นลูกทีละขั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูกถ้าตกบันไดตายไม่ไม่คุ้มลูกเลย Don't fall the stair โอเค แม่ยังไม่แม่ยังนอนเต็มอิ่มลูกไม่อิ่มลูกไม่ต้องปลุกลูก อ้าวแล้วกูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย แม่ครับอ่าโอเคหลับมาแล้วอ่าหลับมาลูกนะหลับมาลูกนะ ที่รักผมหลับอยู่ <laughs> กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วแล้วมีเด็กน้อยที่มันชอบตื่นที่มันนอนไม่หลับแล้วมันก็อยากร้องอยากร้องร้องขอแต่หมอนหมอนลอยน้ำลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน <laughs> ผมกลับแล้วแม่เจอกันนะบาย ลงลงลงไม่ให้แม่มาอ่านนิทานให้ฟังอ่ะ อ๋อผัดเผ็ดผัดเผ็ดแล้วเอาเอาผัดเผ็ดเผ็ดทักษะความคิดสร้างสรรค์ถึงระดับสามแล้วโซอี้ได้รับความพึงพอใจมากขึ้นจากการเล่น jungle gym She's satisfied for playing the gym. ตะแตะตะแตะ สวัสดีครับ ตะแตะตะแตะ หนูอยากรู้จริงเลยป้าคนนี้จ้างมาดูหนังเลย วะ ไปเรื่อยลูก มีอะไรลูก อ๋อขาดความอบอุ่น อ๋อขาดความอุ่นโอ้ร้องขอเยอะนะเองนะ พอจะอ่านนิทานให้ลูกฟัง ไม่ยอมนอนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนดูสิ อ่าเรื่องใหม่เรื่องใหม่เรื่องไดโนเสาร์ กาลครั้งหนึ่งกาลครั้งหนึ่งมีพระราชา เขาชอบไดโนเสาร์มากมีวันหนึ่งเขาก็ได้ หลงรักไดโนเสาร์และพวกเขาก็ตกหลุมรักกันพระราชาจึงได้กำเนิดบุตรชายไดโนเสาร์ ชื่อว่าไดโน ไดโนทับบี้ ไดโนทับบี้ก็ได้ไปตกหลุมรักไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งแล้วเอออย่าข้ามดิเอาเอาจบเอา โอ้โหเอาลูกหลับตีจบเลยโอเคลูกหลับแล้วไปพ่อ เมื่อเดี๋ยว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 ประทานโทษทำไมตัวเราเราตัวละครเราถึงคิดว่าป้าแกมีเสน่ห์วะ เดี๋ยว เธอมีเดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำไมจะทำสายตาแบบนั้นป้าป้าเราเป็นเพื่อนกันผมจ้างมาป้ามาดูแลผมดูแลลูกผมเดี๋ยวอย่ามาแตะอ่างผม เอาละกลายผมผมกลายเป็นคนเด่นคนดังเฉยเลยฮะ The general public now consider is a big deal to catch a glimpse of him out คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเดินไปทางที่สาธารณะก็เจอคนประชาชนประชาชีเอ่อมาทักเราแล้วนะฮะ มีหน้าป้าจะครบซ้อนวะ เอ้ยอันนี้ทำไมดูคุ้นๆกันเลย อ่ะนะก็ ตอนนี้มีออร่านะฮะพอดังนี่ออร่านะครับแต่ถ้าเกิดออร่าสีเขียวไม่ต้องแปลกใจนะฮะกินตัวผมเองนะ ป้าถอยไป ผมจะเล่นกับลูกป้า เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นเว้ยเออให้มันรู้หน้าที่ซะบ้าง
พ่อค่ะเมื่อกี้ป้าชวนคุยอะไรไม่รู้อะค่ะ
ง่ายๆ
เฮ้ยอยากกระปอกกล้วยเข้าปาก
ลูกลูกขาดละไอ้บ้าเฮ้ย ลูกรู้ได้ไง
ค่ะหนูลูกพ่อนะคะ
บ้าเหรอแกลูกเลี้ยง ป้าแกมาต่อนี่พอพ่อไปปุ๊บป้ามาเสียบป้ามาเสียบไม่นอนฟันธงโอ้ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างวะ อู้บ้าเอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยไปขี้ละ ดูขี้ก่อนนะ บุกมือบุกโอ้โหดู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 ป้าทำมือดูป้าทำมือโอ้น่ากลัวเว้ยโอ้ จาก The Sims นี่เกมผีชัดเลยอะ อยากรู้อยากรู้ background ป้าจริงๆเลยป้าไปทำอะไรมาวะ โทรหา เอฟ บี ไอ ก่อน นี่ไม่ได้นะระเบิดเด็กนะเฮ้ย โอ้ดูมองดูมองยิ้ม ป้า เดี๋ยวเองจะได้เจอศึกหนักแน่ เลนแลนตื่นแล้ว
อ้าวมาดิป้ามาดิ
<laughs> ตายป้าตาย ลูกชายผมมาแล้ว
อ่าอ่าหิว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 ปวดขี้ด้วยขี้แตกแล้ว
โอ้ยขี้แตกแล้วยังหัวเราะ
ขี้แตก ขี้แตกว่าขี้แตก ไปไหนทำไรอ้าวป้า ป้าทำไรอะ แอบทิ้งของก็ได้เหรอฟ้องพ่อนะ
ขนาดบัวขาวยังเตะต้นกล้วย นับภาษาอะไร <laughs> อย่างเราอะพี่ยูนิคอร์นหมับเข้าให้เปียง เอาละต่อไปป้า แต่รู้แน่ แต่ก่อนอื่นเพิ่มพลังกำลังใจด้วยการเล่นบ้านตุ๊กตาก่อน นี่คือป้า ผมเราจะเขย่ามัน ให้มันรู้ไปเลยป้าจะรู้ว่าอนาคตของป้ามีอะไร แล้วป้าแกจะอยู่ในกำมือของเรา ฮะ ป้าจะไม่เหลือชิ้นดี ป้าจะตกต่ำไปอยู่ชั้นล่าง และป้าจะอยู่ในอ้อมกอดผมอีกรอบนึง แล้วก็ป้า แม่ทำอะไรแม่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  ไอ้บ้าพีก <laughs> ผมไม่ได้สั่งมันเลยมันทำผมอะไรแม่ แม่ โอ้โหพีกเลยผมไม่ได้สั่งมันทำอะไรโอ้โห สรุปใครเป็นตัวใครเป็นใครเป็นผู้ร้ายวะเนี่ยโอ้ย ใครเป็นผู้ร้ายวะ
เต้นไหนเต้นไหน ว้าวเย้เย้ชกระดุสจักอ่า อร่อยเว้ย
เมียนอนมาไปเปลี่ยนชุดเลยโอ้พระเจ้าช่วยมัน รักจ้ะ
ไปคะ
เราก็ไม่ได้ โวฮูด้วยกันมานานแล้ว นับตั้งแต่ลูกเกิดตอนนี้ลูกหลายขวบนี่ก็ถ้าเกิดนับก็ หลายปีแล้วนะที่รัก
แล้วไงต่อคะ
คุณเองก็แต่งตัว สวีวีวีสวมระกุยสบุยระกำตอนนี้ครับมุมมองของผมนะจากป้าที่เคยมองเคยเกลียดป้านะรู้สึกรักป้าขึ้นมานะ
คิดกัน ใครแบบ ในป้าใจดี เอา พี่ป้า ป้าเอาถังขยะพี่ผมมาใส่ห้องผมไหมอ่ะอุ้ย อะไรวะ
ความคิดของเมียยังไงต่อเฮ้ยอู้ตกใจอู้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 ป้าอู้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 ช้างช้าง ช้างล็อกโอ้โหไม่เกรงใจ ปิดล็อกเลย ประตูกาลเทศะ ป้าแกติดอยู่ในนี้ ที่รัก เราคิดแผนการออกแล้ว เราจะมา ขังป้ากัน ป้าแกสารภาพอะไรบางอย่างครับ คุยกันสารภาพอะไรบางอย่างไม่รู้ แล้วลูกก็มาครับ โอ้นี่มันยิ่งกว่าหนังผี <laughs> ลูกลูกมึงเดินลูกมึงคลานลงมาพ่อมึงเดินมา เฮ้ยเฮ้ย บ๊อบแพนเค้กมาหาเว้ย เฮ้ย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  ไอชู้ของเมียเราดีกว่า อ่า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 ถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ผัวกลับแล้ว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 กลับแล้วอย่าเพิ่งกลับไปไหนมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่เป็นมิตรก่อนมามามา มามาพอดีเดี๋ยวอย่าเพิ่ง มานี่ก่อนอย่าเพิ่งกลับ ไปไหนวะมันเดินไปแล้วมันไปแล้วไอ้บ้าเอ้ย ซัมเมอร์โทรมาบอกว่าเพื่อนเพื่อนของเขา one of my best friends heard about how great you are เขาบอกว่าได้ยินว่าเราเจ๋งแค่ไหนเอาเบอร์เราไปให้เขาได้ไหมได้มีเพื่อนเยอะๆดี เดี๋ยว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 ชื่อเพื่อนชื่อว่าจีซัสเหรอ เดี๋ยว เพื่อนชื่อจีซัสเหรอโอ้สุดยอดปณิธานที่สูงสุดที่สุดนะครับ ตอนนี้ในที่สุดก็สำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดีผมทำหลังคาไม่เป็นเนี่ยดูดิโลน <laughs> ไว้ในอนาคตอีกประมาณสองสามปีค่อยต่อชั้นสองแล้วกัน ไว้ลูกโตเท่าไหร่พ่อตายค่อยว่ากันนะลุงนะ มาหาลุงพีได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
If you're looking for some crazy, I tell you everybody's standing in a line for the water slide. Oh, you can come on over. We can take the roller coaster. And you know everybody's looking for a ride.